ติดตามกันนะคะ เรื่องของข่าวสารนะคะก็ดูนะคะ
ครับ
เรื่องของข่าวนี้หน่อย ก็คือยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สถาบัน
ถูก
นะ อันนี้ที่เอามาพูดเนี่ยไม่ได้อยากให้มาเกิดความขุ่นแค้นเคืองใจแล้วจะต้องอะไรยังไง แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือตอนนี้อย่างที่บอกว่าข่าวสารที่มันเกี่ยวกับ เด็กและเยาวชนเอง หรือว่า
ครับ
นักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดการทำร้ายกันบ้างจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมามันก็มีข่าวเยอะ
อืม
แต่ว่าที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ไปไม่กี่วัน
ครับ
อันนี้มันก็โอ้เกิดอีกแล้วหรออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเรื่องของกรณีที่มีนักศึกษาปทุมวันเนี่ยไปเสียชีวิตอยู่ที่หน้าสถาบันเลย
ใช่
ก็คือเป็นลักษณะเหมือนมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ครับ อืม
มาก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน
ครับ
บาดเจ็บสาหัสที่หน้าสถาบันเลยนะและเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอเป็นเรื่องขึ้นมาก็คือมันก็มีการโพสต์คืนนั้นที่เกิดเหตุอ่ะ
อืม
มันก็มีการขึ้นโพสต์ขึ้นมาโอ้โหแล้วก็แบบบางคนก็บอกอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบใช่ไหมคะดูกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆก็ปรากฏว่า
ครับครับ คือมันชัดเจนทุกอย่าง
ก็เห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แล้ว มันเป็นเหตุการณ์ที่เราฟังจากในมุมอย่างวันนี้เองที่ติดตามเนี่ยถ้าเป็นมุมของทางตำรวจที่มีการสอบสวนนะฮะก็หนึ่งในที่ ให้การ กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็คือว่าเขาได้รวมกลุ่มกันคือบางส่วนเนี่ยไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาที่อุเทนถวายแล้วเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันไหน 26 มกราคมที่ผ่านมาจน ทำให้มีน้องนักศึกษาเทคโนโลยีปทุมวันเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปสู่ปฏิบัติการในเรื่องของการไปติดตามจับกุมตัวในเรื่องของกลุ่ม ผู้ที่ร่วมก่อเหตุนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยถ้าตามรายงานเนี่ยวันนี้ เขาออกหมายจับทั้งหมดเนี่ยคือ9คน มีหมายจับทั้งหมดเนี่ยคือ9คนนะฮะตามหมายจับศาลมีทั้งจับกุมแล้วก็มอบตัวเนี่ยรวมทั้งหมดคือ8คนเหลืออีก1คน นะฮะโดยถ้าดูในเรื่องของปฏิบัติการเนี่ยไล่เรียงมาเนี่ยตั้งแต่ ในช่วงของการติดตามเนี่ยถ้าไปดูตั้งแต่วันที่30มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็มีการไปทลายนะฮะไปค้น7จุดนะฮะ7จุดที่ไล่ล่ากลุ่มมือแทงนักศึกษาปทุมวันนะฮะที่เสียชีวิตนะครับอย่างเมื่อวันที่30มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทางพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีนะฮะผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองเนี่ยก็มีการนำกำลังนะปฏิบัติการในการปิดล้อมตรวจค้น ทั่วกทมแล้วก็ปริมณฑลนะมีการค้นหากลุ่มผู้ก่อเหตุที่มีการรุมทำร้าย นักศึกษาที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเสียชีวิตนะฮะโดยจุดสำคัญเนี่ยคล้ายเป็นที่ซ่องสุมหรือเขาเรียกว่าเซฟเฮาส์
ค่ะ
ของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
นะฮะอยู่ในบ้านไม่มีเลขที่อยู่ในแถวซอยจันทร์ 3 เขตบางคอแหลมเนี่ยแหละก็เป็นห้องเช่าของเพื่อนร่วมสถาบันที่หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีมาพักอาศัยอยู่
อืม อืม
นะฮะหลังก่อเหตุแล้วก็นะก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย2คนซึ่ง ตรงนี้ก็นำไปสู่การไปสอบปากคำด้วยเหมือนกันนะโดยทั้งนี้เนี่ยทางท่านพลตำรวจตรีธีรเดชเองก็ยังได้บอกนะครับว่าการเข้าตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่30ที่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งนะฮะแหล่งซ่องสุมหรือว่าเซฟเฮาส์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็พบผู้ต้องสงสัย2คนอยู่ในเซฟเฮาส์แต่ไม่ได้ร่วมก่อเหตุแต่ให้ที่พักแล้วก็ช่วยให้หลบหนีอีกทั้งตำรวจพบหลักฐานเป็นรองเท้าเปื้อนเลือดด้วยนะยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนในการเอาผิดนะฮะดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าในช่วงเช้าของวันนี้เองเนี่ยพลตำรวจตรีนพสินธุ์
อืม ค่ะ
พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะพร้อมทั้งทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยก็ มีการเข้าไปจับกุมตัว รายที่4 นะตามหมายจับนะรายที่
อืม ค่ะ
4เป็นผู้ต้องหาบุคคลหมายจับลำดับที่5ซึ่งเป็นคนชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบดอกบัว
ค่ะ เออ
นะฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยแหละก็ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้าน
ค่ะ
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็พร้อมของกลางเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุจับกุมได้นะในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทาง พลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนครบาลเนี่ยก็เปิดเผยว่าทางด้านของผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่ยั่วยุในการก่อเหตุครั้งนี้ก็รับสารภาพว่า
อืม โอ้
ตามภาพกล้องวงจรปิดอ่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นคนชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบดอกบัว
อา
ทำไปเพราะเขาบอกอย่างนี้นะทำไปเพราะความคึกคะนอง จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด4คนเนี่ยคือยังไม่มีใครบอกว่ามือแทงผู้เสียชีวิตคือใคร
อืมค่ะ
เขาก็มีการสอบนะก็สอบไปแต่ยังไม่มีใครรับ คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ด้วยว่า ตอนนั้นเนี่ย คือผู้ต้องหารายที่4เนี่ย เขาพ้นสภาพนักศึกษาไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อา
นะโดยวันเกิดเหตุนั้นเนี่ยเขาเข้าไปหาเพื่อนในอุเทนถวายแต่ถูกอาจารย์เนี่ยไล่ให้ออกจากสถาบันจากนั้นก็เดินออกมากัน3คนจนมาเจอกลุ่มเพื่อนพี่ อยู่ข้างนอกอีก6คนจากนั้นก็เดินไปที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ก่อนจะไปแสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมเพื่อไปถ่ายรูปเก็บไว้ โดยผู้ต้องหารายนี้เขาบอกว่าเป็นคนชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวบนรั้วเพราะความคึกคะนองเขาบอกว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์นะหรือไปเยาะเย้ย เพื่อให้มีเรื่องพอทราบมาว่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเนี่ยหยุดเรียนในวันนั้นนะพอถ่ายรูปเสร็จก็เดินทางกลับกัน
อืม
ระหว่างนั้นฝ่ายผู้เสียชีวิตได้เดินออกมาจากรั้วสถาบันแล้วก็ชักมีดออกมาเพื่อจะเข้าทำร้ายกลุ่มของพวกตนจึงเข้ารุมทำร้ายเพื่อป้องกันตัว นะฮะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังยอมรับว่าเคยบริจาคเงินช่วยเหลือค่าข้าวค่าน้ำเป็นจำนวนเล็กน้อยให้แก่กลุ่มแต่เอาเงินเนี่ยไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่าตนไม่ทราบตนรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่ทำไปจึงอยากขอโทษพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนผู้เสียชีวิตที่มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพราะก็อยากจะฝากรุ่นน้องว่าจะทำอะไรควรคิดกันให้ดีสิ่งที่ทำไปอาจจะแก้ไขไม่ได้สุดท้ายก็ต้องรับสภาพมันและคนที่เดือดร้อนก็คือพ่อแม่และคนข้างหลัง
รู้ด้วยเหรอคะ
เขาบอกอย่างนี้นะ
นะ
เนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วคุณวนาคือพรุ่งนี้ ทางท่านพลตำรวจตรีนพสินเองก็บอกว่าคือส่วนหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้1 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล ตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายหรือว่าวันบลูเดย์เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้กำชับให้ทางบกน.6 นะฮะแล้วก็ทั้ง191คฝ.นะฮะชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยคือก็ต้องเตรียมความพร้อมนะแล้วก็ดูแลในเรื่องด้านความปลอดภัยต่างๆด้วย
ค่ะ
เนี่ยนะครับผม
เพราะว่าล่าสุดของอุเทนถวายเนี่ยก็มีข่าวออกมาจากกระทรวงอวนะคะว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยให้หยุดรับนักศึกษาปี1นะภาคการศึกษาปี
ใช่
2567 ก่อน ซึ่งก็มีทั้งคนที่ก็ยอมรับ
ถูก อืม
นะคะในข้อนี้เขาบอกก็คือจริงๆมันเป็นคำสั่งต่อเนื่องมาจากศาลปกครองเรื่องของการเตรียมหาที่ย้ายที่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มีเข้าใจว่ามีนักศึกษาส่วนหนึ่งก็ที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
ครับ
คือในบรรดาศิษย์เก่าก็มีทั้งคนที่เห็นด้วย แล้วก็ไม่เห็นด้วยใช่
และไม่เห็นด้วยครับ
แล้วก็รวมถึงนักศึกษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เรื่องของการคัดค้าน เรื่องที่จะมีคำสั่งย้ายสถาบันไปที่ใหม่ตามคำสั่งของกระทรวงอวตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่รัฐมนตรีเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
อืม
แล้วก็หลายๆมาตรการ
อืมครับ ครับ
ก็คือเรื่องการสั่งห้ามรับเด็กปี1
อืม
ในภาคการศึกษาใหม่อะไรแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็เป็นคำสั่งมาจากศาลปกครองเนาะ
ครับ ใช่
จะยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็มีคำสั่งออกมาแล้วนะคะ
ก็
ส่วนเรื่องคดีเนี้ยนะคะ
เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อ
ที่ใช่จะดูว่ายังไง ก็เห็นบอกว่าในส่วนของทางญาติ
ครับ
ของผู้ต้องหา
ครับ
ก็มา ประกันตัวใช่ไหม
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่าตำรวจเขาก็คัดค้านการประกันตัวใช่ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะ
ใช่อันนี้ก็เป็น
จะได้ครบหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นหลายๆมุมนะที่เรามาเพิ่มเติมกันก่อนนะว่าเพราะวันนี้คือมันมีทั้งเข้าไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่มีปฏิบัติการในการเข้าไปจับกุมแล้วก็บางส่วนเองก็มีการประสานกับทนายความเพื่อจะเดินทางเข้ามามอบตัวอันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวคงจะต้องมาสรุปอีกทีเพราะเหลืออีกหนึ่งคนที่อยู่ระหว่างการติดตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าในส่วนของที่จับกุมมายังไม่มีใคร บอกว่าใครเป็นมือแทง
ใครเป็นมือแทงใช่ถูกต้องนะฮะ
ยังเก็บกันไว้อยู่นะคะ
อืม
ก็นั่นน่ะสินะไม่รู้ยังไงนะคะ
ครับ